รวมเลขเด็ดเลขมาแรงทั่วไทยงวด1พฤศจิกายน 2567 สรุปเลขเด็ดเลขมาแรงจากทั่วไทยรวมเลขเด็ดจากทุกสำนักเลขเซียนหวยเลขคำชะโนดงวด1พฤศจิกายน 2567 1 2เลขปลายประทัดเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณเขียวแดงค้างต้นไม้2รอบคอหวยลุ้นระทึก 89876 บริเวณที่พักสงฆ์ป่าตลิ่งชันท้ายหมู่บ้านตลิ่งชันตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาชาวบ้านในพื้นที่กว่า100คนร่วมกันทำพิธีบวงสรวงเบิกเนตรองค์ท้าวเวสสุวรรณโน2องค์ที่มีผู้มีจิตศรัทธาสร้างขึ้นเพื่อให้ผู้มีความศรัทธาในองค์ท้าวเวสสุวรรณได้มากราบไหว้ขอพรตามความเชื่อ โดยปูนปั้นรูปองค์ท้าวเวสสุวรรณโนดังกล่าวมีความสูง3เมตรทั้ง2องค์มีสีเขียว1องค์สีแดง1องค์สวยงามตามลักษณะ ชาวบ้านก็นำของคาวของหวานมาร่วมพิธีเบิกเนตรบวงสรวงและรำถวายบูชาแต่ไฮไลท์สำคัญนั่นคือการจุดประทัดถวายตามธรรมเนียมทางคณะเจ้าภาพได้นำประทัดขึ้นไปแขวนบนต้นไม้สูงเกือบ10เมตรพอถึงช่วงท้ายพิธีก็มีการจุดประทัดเสียงดังสนั่นผู้เข้าร่วมงานก็ใจจดใจจ่อรอดูเลขปลายประทัดเพื่อนำไปเสี่ยงโชคแต่ปรากฏว่าเลขปลายประทัดไม่หล่นตามที่คิดก่อนจะไปห้อยติดอยู่บนต้นไม้ก็ต้องพากันชะเง้อมองแต่ก็มองไม่เห็นสุดท้ายทีมงานเจ้าภาพก็ต้องหาบันไดปีนขึ้นไปเอาลงมาอีกรอบแต่ขณะปล่อยลงมาแผ่นเลขปลายประทัดเจ้ากรรมก็ดันไปค้างอยู่กับกิ่งไม้อีกกิ่งหนึ่งก็เลยต้องตามเก็บกันอีกรอบแผ่นเลขปลายประทัดลงมาถึงผู้เข้าร่วมพิธีเรียกว่าชื่นชมสมใจแล้วได้เลข 89876 2ที่อื่นมีไม่งอก2เลขเห็ดโคนงอกใต้รถตู้เก่าวัดแสนสุขโคราช 26482824ผู้สื่อข่าวพาไปดูความอุดมสมบูรณ์ภายในวัดบ้านสุขที่ตำบลคอนบุรีอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาทำให้แม้แต่ใต้รถตู้เก่าของทางวัดที่จอดทิ้งเอาไว้ด้านหลังกุฏิสงฆ์หลังหนึ่งเกิดเห็ดโคนเห็ดปลวกซึ่งเรียกกันว่าเป็นราชาแห่งเห็ดและก็มีรสชาติดีเป็นที่นิยมหาได้ยากมากในแหล่งชุมชนที่ไม่ใช่ป่าอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นมาเป็นกลุ่มใหญ่นับได้เท่าที่โผล่ขึ้นบนพื้นดินก็26ดอกพอดีและก็ยังอยู่ใต้ดินอีกเป็นจำนวนมากทั้งที่บริเวณทั่ววัดเป็นสภาพป่าที่มีต้นไม้หลายไร่แต่เห็ดโคนเจ้ากรรมดันมางอกใต้รถตู้เก่าคันสีส้มหมายเลขทะเบียน5มม4824 กรุงเทพมหานครเท่านั้นก็สร้างความประหลาดใจให้กับผู้พบเห็นพอสมควร3ข้อหวยส่องทะเบียนรถนายกไปเป็นประธานพิธีบวงสรวงบูชาพญาพิสัยสัตนคราช 558 855 นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนางสาวจิรพรสินธุไพรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายณัฐหงษ์ชูเวชรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองออกเดินทางไปที่ท่าอากาศยานทหาร2กองบิน6ออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 23 ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีจากนั้นเดินทางต่อไปที่ลานนาคาเบิกฟ้าอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายด้วยรถยนต์โตโยต้าอัลพาสีดำหมายเลขทะเบียน 5558 อุดรธานีเพื่อไปเป็นประธานในพิธีบวงสรวงบูชาพญาพิสัยสัตนคราชเนื่องในงานพิธีออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคโลกประจำปี 2567อย่างไรก็ตามชาวบ้านก็จับจ้องไปที่เลขทะเบียนของนายกรัฐมนตรีที่เดินทางมาในครั้งนี้ก็จะเอาไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 67 กันต่อไป 4 ชาวบ้านรวมตัวแก้บนหลวงพ่อสมหวังไม่พลาดส่องเลขเด็ดหางประทัด 45880 ชาวบ้านพากันไปรวมตัวทั้งที่ตำบลบางภาษีอำเภอนครชัยศรีและก็ชาวบ้านอำเภอบางเลนกว่า100 คนนำหัวหมู300หัวประทัดกล่องใหญ่มาวางเรียงรายบริเวณด้านหน้าองค์พระพุทธรูปหลวงพ่อสมหวังพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ปางมารวิชัยหรือปางสะดุ้งมารที่มีขนาดความสูงกว่า30 เมตรชาวบ้านรวมตัวกันแก้บนหลวงพ่อสมหวังตามที่ได้ให้คำมั่นสัญญากันไว้ส่วนประทัดที่นำมาจุดก็เพื่อเป็นการบอกกล่าวเทพเทวดาและหลวงพ่อสมหวังให้รับรู้ถึงการมาแก้บนซึ่งบางรายก็ขอโชคก้อนโตจากหลวงพ่อสมหวังเพื่อนำไปเสี่ยงโชคต่างมารุมล้อมดูหางประทัดที่จุดปรากฏว่าได้เลข880กับ45แล้วก็นำมาโชว์ให้ชาวบ้านที่มาแก้บนได้ดูกันต่อไป 5 พิธีตักบาตรเทโวโรหณะวัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม4664หลังวันออกพรรษา1วันประชาชนจะร่วมการตักบาตรเทโวโรหณะกิจกรรมนั้นเป็นไปอย่างคึกคักไม่ว่าจะเป็นวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารวัดไร่ขิงพระอารามหลวงวัดสว่างอารมณ์วัดกลางบางพระนอกจากนี้พระครูยติธรรมานุยุตหรือหลวงพ่อแป๊ะเกจิดังเจ้าอาวาสได้ถือฤกษ์ถือมงคลในช่วงวันออกพรรษาประกอบพิธีเทศนาและสวด 1,000 พระคาถาหนึ่งในผู้ร่วมงานบอกว่าตั้งใจเข้าร่วมพิธีเมื่อทราบว่าวัดประกอบพิธีปลุกเสกเพราะว่าเป็นคนชอบพิธีโบราณอยู่แล้วและศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดสว่างอารมณ์ก็เลยเชื่อว่าจะเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัวก่อนเดินทางกลับก็แวะไปดูอ่างน้ำมนต์ที่ประกอบพิธีและส่วนตัวเห็นเลข2เลข9เลข7เลข5แล้วก็เลข1 6 สิริพรอำไพพงษ์ร่วมบวงสรวงขอหวยไม่พลาด2เลขเด็ดงวด1พฤศจิกายน899303นักร้องหมอลำสาวเสียงคุณภาพสิริพรอำไพพงษ์ที่สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนๆด้วยเสียงเพลงซึ่งเธอมักจะมีเลขเด็ดโดนใจมาฝากแฟนๆอยู่เสมอล่าสุดสิริพรอำไพพงษ์ไปร่วมงานบุญกฐินเมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาที่วัดป่าสว่างธรรมได้เลขธูปจากงานบวงสรวงซึ่งปรากฏเป็นเลข893และ093ทำเอาแฟนๆฮือฮากันยกใหญ่เลยทีเดียวรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังงวด1พฤศจิกายน 2567 เลขมาแรงงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 เลขจากเซียนหวยหลายสำนักไม่ว่าจะเป็นเลขจากดุยพลัน เจ๊ฟองเบียร์ เลขลุงตู่ เลขดารา เลขนางงาม เลขแม่น้ำหนึ่ง สรุปรวมไว้ที่นี่แล้ว แม่น้ำหนึ่งงวดนี้เลข 2 ตัว 02 03 04 เลข 3 ตัว 203 คอหวยไม่พลาดนำเลขนี้ไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ต่อไป นอกจากเลขเด็ดอาจารย์ดังแล้วยังมีสถิติหวยตารางหวยงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 67 สามารถดูได้ที่ iNN Lottery พร้อมตรวจผลการออกรางวัลได้ที่ตรวจผลรางวัลงวดล่าสุดได้เลย เลขตารางหวยงวด 1 พฤศจิกายน 2567 ส่องเลขตารางหวยงวด 1 พฤศจิกายน 2567 ต้องห้ามพลาดเลขตารางหวยจากอาจารย์ดัง งวดนี้มีเลขอะไรบ้างไปดูกันได้เลย สำหรับเลขตารางหวยอาจารย์ดังงวดนี้ได้แก่ 6 3 7 8 5 0 สามารถนำไปตีเลขจับคู่เลขเพื่อใช้เป็นเลขเด็ดงวด 1 พฤศจิกายน 2567 ได้เลย สามารถติดตามเลขเด็ดจากทั่วประเทศไทยงวดนี้ สามารถกดดูเลขได้ที่เลขดังเลขเด็ดกับ iNN Lottery สถิติหวยย้อนหลัง 10 ปี งวด 1 พฤศจิกายน 2567 มาแล้วสถิติหวยเลขที่เคยออกในงวด 1 พฤศจิกายนย้อนหลัง 10 ปีของสลากกินแบ่งรัฐบาล เป็นแนวทางเลขเด็ดสำหรับหวยงวด 1 พฤศจิกายน 2567 พร้อมแล้วไปดูกันเลย สถิติหวยงวด 1 พฤศจิกายน 2566 รางวัลที่ 1 743 951 เลขหน้า 3 ตัว 913 335 เลขท้าย 3 ตัว 019 349 เลขท้าย 2 ตัว 63 สถิติหวยงวด 1 พฤศจิกายน 2565 รางวัลที่ 1 913 106 เลขหน้า 3 ตัว 839 722 เลขท้าย 3 ตัว 343 922 เลขท้าย 2 ตัว 70 สถิติหวยงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 รางวัลที่ 1 045 037 เลขหน้า 3 ตัว 458 247 เลขท้าย 3 ตัว 331 755 เลขท้าย 2 ตัว 95 สถิติหวยงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 รางวัลที่ 1 506 404 เลขหน้า 3 ตัว 154 598 เลขท้าย 3 ตัว 062 245 เลขท้าย 2 ตัว 40 สถิติหวยงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2562 รางวัลที่ 1 967 375 เลขหน้า 3 ตัว 323 806 เลขท้าย 3 ตัว 206 021 เลขท้าย 2 ตัว 79 สถิติหวยงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2561 รางวัลที่ 1 149840 เลขหน้า 3 ตัว 576 384 เลขท้าย 3 ตัว 509 046 เลขท้าย 2 ตัว 58 สถิติหวยงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2560 รางวัลที่ 1 533726 เลขหน้า 3 ตัว 425 165 เลขท้าย 3 ตัว 485 036 เลขท้าย 2 ตัว 85 สถิติหวยงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2559 รางวัลที่ 1 785438 เลขหน้า 3 ตัว 976 824 เลขท้าย 3 ตัว 752 038 เลขท้าย 2 ตัว 85 สถิติหวยงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2558 รางวัลที่ 1 361 211 เลขหน้า 3 ตัว 106 757 เลขท้าย 3 ตัว 166 473 เลขท้าย 2 ตัว 45 สถิติหวยงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2557 รางวัลที่ 1 206 608 เลขท้าย 3 ตัว 607 203 855 979 เลขท้าย 2 ตัว 44 สถิติหวยงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนย้อนหลัง 10 ปี เลขที่ออกซ้ำคือ 85 สำหรับเลขเด็ดงวด 1 พฤศจิกายน เลขสถิติย้อนหลัง 10 ปีก็จบไปแล้ว ใครอยากดูเลขเด็ดอื่นๆของงวดนี้เข้ามาดูได้เลยที่รวมเลขเด็ดจากทั่วไทย